พอเกือบปีพอดีเพื่อนผมมาเยี่ยม และได้นำผลิตภัณฑ์สินค้าของ
ครับ โอ้ครับ
วียนเซ่เนี่ยฮะ
อ๋อครับ
นะเอามาให้ผมทานดู
ครับอืม
ผมก็ทาน ผมทานตัวนี้ไปประมาณ10วันเองครับ10วันนะ
ครับ
แขนขาเอ๊ะทำไมเราก็เริ่มขยับได้เอ้ยอาการปวดทำไมเราเริ่มดีขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
พอจากนั้นมาผมก็ทานเรื่อยๆพอเสร็จปั๊บผมก็ลองหัดลงจากเตียงเองตอนนั้นไม่มีใครช่วยผมนะเพราะว่าผม อยู่คนเดียวตอนนี้ผมก็พยายามฝึกหัดเดินฝึกหัดเข้าห้องน้ำเอง ในการที่ว่าไต่กำแพงพิงกำแพงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
ผมทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
เออ
จนเกิดอาการที่ว่ามันเคยชิน
ครับ
กับตัวเองว่าเราก็ทำได้เนี่ยค่อยๆทำค่อยๆไปค่อยๆนั่นไปขยับไปเรื่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
ผมก็ทำอย่างนี้ตลอดมา ตอนนี้ผมทานสมุนไพรนะฮะทำสมุนไพรวีรันเซ่เนี่ย ผมทานเช้ากับก่อนนอนเช้า 2แล้วก็ก่อนนอน2 ตอนนั้นผมทานอย่างนั้นฮะ
ครับ ใช่ วันละ4แคปซูล
วันสี่แคปซูล ผมทานได้ประมาณ4เดือนมั้งฮะประมาณ4เดือน
ครับ
แล้วทำไมเราร่างกายเรามันเริ่มฟื้นตัวเร็วจังเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ตกใจเอ้ยทำไมมันฟื้นตัวเร็วจังเลย
ครับ
เลยตอนนี้ผมก็ลองหัดขี่มอเตอร์ไซค์เอ้ยขี่ได้นี่หัดขับรถเราก็ขับได้นี่
เออ ครับ
ตั้งแต่นั้นมาครับผมทำทุกวันทุกวันไปไหนไปไหนพยายามไปปั๊บสมองก็เริ่มทำงานแล้วสมองเริ่มจำได้ฝึกฝนตัวเองครับใช่ครับใช่ครับ
ฝึกฝนตัวเองว่างั้นครับ อืม ครับ
เลยถึงจุดนั้นปั๊บตอนนี้ไปไหนไปไหนขับรถไปต่างจังหวัดได้หมดเลยฮะตอนนี้ผมบอกจริงว่าผมก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นี้มากเลยที่มา
ครับ โอ้ครับ
อยู่ดีมาทำให้ผมฟื้นตัวได้เร็ว
ครับ
นะฮะฟื้นตัวได้เร็วครับ
โอ้ครับยินดีนะครับนั่นคือข้อมูลจากคุณผู้ป่วยของเรา เป็นผู้ชี้แจงนะครับตอนนี้หมอก็จะขออธิบายที่มาที่ไปนะว่าการฟื้นตัวนั้นมันฟื้นตัวจากเหตุอะไร แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมียองเซ่เข้าไปมีปฏิกิริยากับร่างกายอย่างไรนะครับสั้นๆที่จะทำให้อาจจะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ในช่วงแรกตอนที่บอกว่ายังพอจะขยับแขนขาได้แต่พอตอนกลับมาถึงบ้านแล้วแขนขามันนิ่งไปเลยใช่ไหมครับมันขยับไม่ได้มีอาการปวดมากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงแรกนั้นระบบประสาทมันยังอยู่ในช่วงการ
ครับครับ
ช็อกนะช็อกแล้วมันจะมีการปรับตัว
อืม
พอมันมีการปรับตัวแล้วเราไปให้ยาคุมความดันยาละลายไขมันยากันไม่ให้ริ่มเลือดมันแข็งตัวเพื่อไม่ให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบตันแตกซ้ำอีกนะฮะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนก็อาจจะมียาบำรุงประสาทบำรุงเลือดร่วมด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมียาเคลือบกระเพาะบางอย่างร่วมด้วยเพื่อกันไม่ให้ยาไปรบกวนกับผิวในกระเพาะนะครับตอนนั้นแล้วที่มันนิ่งไปอันนั้นก็คือเป็นอาการที่บ่งบอกว่าระบบประสาทเนี่ยมันกำลังจะ
ครับ
เข้าสู่ระดับของการฟื้นตัว
อืม
นั่นคือส่วนหนึ่งก็คือระบบประสาทกำลังจะมีการฟื้นตัวโดยธรรมชาติของมันส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการรับประทานอาหารเสริม